ดูแบบว่า เอ้ยแบบจะแบบว่าไม่รังเกียจดิแบบว่าไม่อยากพูดคนเดียวเสียงก็ไม่ค่อยมีให้เธอแบบมาช่วยแบบเป็นลูกคู่แล้วลูกคู่รักแท้รักคืออะไรลูกคู่ก็แบบคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้เธอเป็นลูกคู่นี้เนี่ยผมก็จะลงตัวนี้เป็นตัวแรกทุกคืนก่อนนอนนะคะ
จริงเธอลองบ่อยมากตอนเนี้ย
แล้วก็เราก็จะวนแบบนี้เธอเอาดิวนทุกคืน
วนแบบนี้ทุกคืน
โอ้ย ทุกคนคะ จะบอกว่าเพิ่งกลับจากม็อบนะคะทุกคนวันนี้ไปม็อบของ7สิงหาคมมาค่ะทุกคนโอ้ยปวดคอเลยนะคะก็นั่นแหละเพิ่งถึงบ้านนะคะตอนนี้2 ทุ่มแล้วปลอดภัยดีนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะคลิปนี้เราจะมาทำ night routine กันทำไมถึงแบบเลือกทำวันนี้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าอยากทำมานานแล้วเพราะว่าสิวผมก็ไม่ขึ้นมานานแล้วแต่ว่าคลิปสกินแคร์รักษาสิวสกินแคร์ routine หลักๆเลยเดี๋ยวตามมานะคะคลิปนี้จะเป็น night routine ก่อนแต่แอบขอเล่านิดนึงก่อนว่าวันนี้ไปม็อบมาจะบอกว่ารุนแรงขึ้นทุกครั้งนะคะแล้ววันนี้ยังเจ็บคออยู่เลยคืออะไรยังเจ็บคออยู่เลยเพราะว่าแก๊สน้ำตาค่ะทุกคนเรากราบใจเราแบบอยากขอบคุณอยากไหว้คนที่เป็นอาสาสมัครแนวหน้ามากๆเพราะแบบว่าคนใช่ไหมว่ามันแสบตามากคนที่อยู่ด่านหน้าคนที่แบบเป็นแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาทนได้ไงวะอยู่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงเราไปอาบน้ำล้างหน้ากันนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตสกินแคร์กลางคืนว่าตอนนี้กลางคืนใช้อะไรอยู่บ้างแล้วก็อาหารเสริมอ่ะจะบอกเล่าอย่างนี้ก่อนนะว่าแบบว่าไม่ได้มารีวิวนะแค่เล่าเฉยๆเพราะเดี๋ยวคนจะแบบงงคือเราเอาง่ายอยากผิวแทนอยากผิวคล้ำอยากผิวดำนั่นแหละเอาง่ายๆแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อแม่ฟุกขาวยิ่งโควิดเราอยู่ในบ้านยิ่งไปเจอใครคนยิ่งทักก็แบบว่าผิวขาวขึ้นผิวอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่ามันก็เกี่ยวกับการที่เราไม่ไปโดนแดดด้วยอยู่บ้านอย่างเดียวด้วยแล้วก็เราเป็นคนชอบสครับชอบกินอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นอาหารผิววิตามินซีหรือแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟุกอะไม่ค่อยกินแบบติดต่อกันจะกินแบบเดือนเว้นเดือนหรือกิน2เดือนเว้นเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวขาวไม่ได้กลัวแบบผิวมันจะขาวกว่านี้แต่ชอบให้มันแบบ glow ใสอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่ากันว่าไปกินอะไรบ้างโอเคเราไปอาบน้ำกันค่ะไปล้างหน้ากันด้วยนะ เราจะเริ่มจาก cleansing ก่อนนะคะ เอาจริงนะถ้าใครติดตามฟุกจริงก็จะรู้แหละว่าแบบฟุกใช้อะไรบ้างส่วนใหญ่ฟุกเป็นคนใช้อะไรเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนคือก็เปลี่ยนแปลงได้บ้างเพิ่มได้บ้างอะไรเงี้ยแต่แบบสุดท้ายฟุกก็กลับมาตายรังอะไรเงี้ยสิ่งที่ชอบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยโอเคทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าฟุกใช้อะไรล้างหน้าบานิลาโคนะคะ cleansing ของบานิลาโคอันนี้เปิดอันใหม่แล้วนะอันเก่าเดี๋ยวให้ดู มาทุกคนฟุกไปดูในถังขยะมาเลยเพราะว่าลืมไปว่าอะไรหมดเดี๋ยวนี้ฟุกจะไม่ทิ้งเลยสิ่งพวกสกินแคร์หรืออะไรก็ตามที่ฟุกกินหมดไม่ว่าแต่สกินแคร์กินหมดไม่ว่าจะสกินแคร์หรืออะไรก็ตามอาหารเสริมอะไรก็ตามที่กินหมดหรือใช้หมดฟุกจะไม่ทิ้งฟุกจะเก็บไว้เพื่อทำคลิปในอนาคตเกี่ยวกับแบบว่าใช้จนหมดหรือนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนี่ค่ะเพิ่งหมดไปเมื่อวานเลยพูดแต่สปอนเซอร์ไม่เคยเข้านะคะพูดเป็นแบบไม่ไหวคนไปซื้อตามกันแบบคนแท็กมาเป็นร้อยๆคนนะคะแบบแต่ในเราคงไม่เคยเข้าเลยนะคะโอเคมาล้างหน้ากันนะคะก็เป็น cleansing balm ค่ะทุกคนตัวเด็ดตัวดังไปหาข้อมูลได้เลยแล้วก็นี่วนบนมือก่อนนี้แล้วก็ ชโลมไปได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูมันด้วยนะเพราะว่าเหมือนมันเล่นเกมอยู่เราจะไปอ้อนมันด้วยให้มันมาออกคลิปกับเราด้วยนะคะนี่แค่นี้หมดแล้วนะคะแล้วก็ขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็โฟมล้างหน้าตอนนี้ใช้ของคิวนะคะคิวที่เป็นตัว Ultra Fresh Ultra Facial Cleanser นะคะใช้หลังวันที่แต่งหน้านะคะนี่ใช้แค่ตอนแต่งหน้านะฟุกอาจจะไม่ค่อยได้บอกสรรพคุณอะไรมากมายนะทุกคนเพราะว่าเอาเป็น feel ชาวบ้านชาวบ้านครับฟุกก็แบบเราใช้อะไรดีแล้วก็เหมือนเล่าเหมือนชาวบ้านคุยกันเหมือนแบบแนะนำเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ดียังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วทุกคนผิวดีมากไปเขาบอกว่าผู้ชายชอบคนตลกไปงั้นเราไปอาบน้ำเฮ้ยไปอาบนุกเฮ้ยไปอาบน้ำเฮ้ยถูกแล้วหรือเปล่าไปอาบน้ำกันค่ะทุกคนโอเคไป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 ใครบอกว่าง่ายคะนี่ถือไฟดับไปด้วยนะคะเนี่ยเราต้องเอาไฟดับตั้งก่อนอันดับแรก ตั้งไฟดับก่อนโอเคประมาณนี้ปรับเป็นน้ำอุ่นสุดๆนะคะว่าฟุกไม่อาบน้ำเย็นเลยเพราะฟุกคนทา oil อะไรอยู่แล้วไง ลืมมองว่าฝักบัวมาหันมาหาฟุกฟุกไม่ชอบน้ำเย็นว้ายตายแล้ว ทุกคนคะแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าใครติดตามช่องฟุกมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าฟุกเป็นคนชอบอาบน้ำให้ทุกคนดูมากหลายคลิปหลาย vlog นี่ก็มาจบด้วยการอาบน้ำนั่นนี่นู่นเดี๋ยวเราย้อนคลิปไปให้ทุกคนดูว่าแบบว่าเราอาบน้ำให้ทุกคนดูมากี่ครั้งแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนต่อไปจะอาบน้ำกันสระผมเร็วๆ คือจบเลยในสระเดียวรังแคหายด้วยผมนุ่มด้วย อยู่ในห้องน้ำก็จะมีแบบสุนทรีตัวเองนิดนึงขออนุญาตไปใส่เสื้อคลุมหมดนะคะ ที่ของฟุกจะไม่ค่อยเช็ดตัวนะคะทุกคนช่วงเดี๋ยวนี้ปล่อยให้แบบมันหมาดๆไปเปียกๆไปเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องทาครีมอะไรเสร็จทำธุระอะไรเสร็จเราก็จะมาทา oil ทั้งตัวอยู่แล้วยิ่งกลางคืนยิ่งไม่เช็ดเลยกลางวันก็มีเช็ดบ้างถ้าต้องรีบๆอะไรเงี้ยก็เช็ดให้มันแห้งนะคะนี่ก็ใส่แค่เสื้อคลุมอาบน้ำแล้วก็ออกมาได้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวฟุกขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะปกติเสร็จกลางคืนอาบน้ำเสร็จก็จะมานั่งไงก่อนแล้วก็ซับหน้าก่อนนะคะ อ๋อเห็นไหมลืมเลยจะเอาของที่หมดแล้วมาเก็บไว้ในเกะแล้วมาดูกันว่าในเกะมีอะไรบ้างนะคะ ชั้นก็จะมีแบบต่างๆนั่นแหละไม่เกี่ยวอ่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่แบบว่าใช้หมดกินหมดต่างๆก็จะเก็บไว้นี้เพื่อแบบว่าจะแบบมาทำคลิปนะคะแล้วแยกเป็นแบบฝั่งอาหารเสริมอะไรเงี้ยกับตัวสกินแคร์ makeup แล้วก็อยู่ฝั่งนี้หมดนะคะเพิ่งเริ่มเก็บได้ประมาณเดือน2เดือนเองค่ะทุกคนอันนี้เป็นฝั่งแบบใช้กับหน้าใช้กับตัวต่างๆวันนี้จะเป็นอาหารเสริมโดโรเน่นะคะมี อาหารผิวอันนี้ไม่ใช่อาหารเสริมนะอันนี้เป็นอาหารผิวเพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าโมเลกุลที่เล็กที่สุดเท่าที่มีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเป็นสายพันธุ์เดียวกับเซลล์ผิวเรานะฮะตัวสีชมพูแล้วก็เนี้ยเกี่ยวกับสิวอะไรเงี้ยต่างๆค่ะทุกคนก็จะกินคู่กันแบบว่าที่พวกเคยทำคลิปไปของแนทนะคะที่แบบว่าทดสอบ7วันแล้วรอยแผลตามตัวก็ดูจางดีขึ้นแล้วก็รอยสิวบนหน้าก็ดีขึ้นเพราะเหมือนอันเนี้ยเป็นบำรุงอันนี้รักษาอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนที่แบบดังๆก็รีบเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วก็เจ้าของเขาคือพี่เชอรี่นั่นแหละประมาณนั้นมาทุกคนอุ้ยเสียงไม่มีเลยทุกคน <coughs> เหมือนเดิมค่ะไม่กินน้ำเปล่านะคะเพราะมันกินน้ำเปล่าไม่ได้อะ ทำ night routine คือตอนนี้ฟุกเราคิดว่าทำคลิปไอ้นี่อยู่นะไอ้ที่จะพูดถึงแบบว่าที่ใช้หมดเห็นป่ะว่าสมองมันเบลอร์อะเราขอไปตามมันออกมาก่อนไหมตามมันก่อนดีกว่าทุกคนคะห้องเขานี่คือก่อนเขาต้องได้รับอนุญาตด้วยนะคะโอ้โห ของมันไปนั่งเป็นเพื่อนหน่อยวันนี้เราทำคลิป night routine เราทำคลิป night routine ไปนั่งเป็นเพื่อนหน่อย
ก่อนที่กูไปนั่งหาช่างให้กูก่อน
เขาเครียดไปทุกคนเพราะว่าอุ้ยน่าเหมือนผู้ชายเลยตรงเนี้ยเขาเครียดเพราะว่าผมเขายาวแบบโควิดไงแบบร้านแต่ผมปิดหมดมาเดือนนึงแล้วว่า2 เดือนแล้วว่าดูผมเขาดิ เหมือนเดอะทอย
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครา
ลองไงนะเดอะทอยอ่ะคืนอุ้ยคืนที่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนอุ้ยเสียงเป็นไรอ่ะ ทุกคนนะคะเราลากมันออกมาแล้วนะคะ <coughs> เธอรู้ว่ายังไม่คุยกับมันเลยวันนี้เราไปแกนน้ำตาแบบลงคอ
ไม่อยากพูดบอกแล้วไม่อยากไม่ได้ให้อยากไปไม่ต้องพูด
เธอพูดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่อยากรู้
เราเป็นอะไรเรียกร้องประชาธิปไตยมาพูดอย่างนี้ได้ไงควาย
เรียกร้องอยู่บ้านได้
ไม่เป็นไรเราเป็นหนึ่งเสียงโอเคมาใช่ ทุกคนคะวันนี้ลากมาจากมันไม่ได้ออกคลิปมานานดูจากผมได้เหมือนเข้าป่าแล้วก็เพิ่งออกมานะคะทุกคนโอเคเธอรู้ว่าเราทำคลิปอะไรวันเนี้ย
ไม่รู้
night routine ก็คือจริงๆมันไม่ต้องมีเธอหรอกแต่แบบเราแบบว่าไม่อยากพูดคนเดียวเสียงก็ไม่ค่อยมีให้เธอแบบมาช่วยแบบเป็นลูกคู่แล้วลูกคู่เคยป่ะแบบลูกคู่แบบเช่นแบบว่ารักแท้รักคืออะไรลูกคู่ก็แบบคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้เธอเป็นลูกคู่นี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะก่อนจะไปสกินแคร์เราขอเริ่มจากข้างในก่อนจะบอกว่าผิวอ่ะให้มันพูดถึงไม่มีการเตรียมให้มันพูดถึงผิวก่อนเพราะว่ามันจะชมผิวเรื่องผิวฟลุ๊คบ่อยมากเพราะมันเป็นคนผิวเรื่อง sensitive แต่ฟลุ๊คเป็นคนผิวดีมากกล้าเถียงในเรื่องนึงเลยคือเป็นคนผิวตัวละเอียดมากผิวแบบว่าเขาเรียกว่าสุขภาพดีเพราะเราดูแลดีมากไม่ว่าจะแบบภายในหรือภายนอกทุกอย่างดูอยู่อ่ะเธอบอกหน่อยว่าผิวเรามันเป็นยังไง
ก็อย่างนี้เราพูดเมื่อกี้เลย
อ่ะโชว์หลัง
ก็คือละเอียดมากก็พูดไปหมดแล้วนะแต่ถาม
เธอต้องเป็นลูกคู่เรา
งงวะ
อ่ะเธอลองรูปหลังนะรูปหลังก็แบบรูปสูงๆหน่อย
ไม่ทำไมไม่ใส่เสื้อ
อยากโชว์ผิว
ก็คือเกาะอกหรืออะไรมันก็ใส่ได้
โชว์ผิวอ่ะลองแต่รูปให้ดูแบบว่า
君の虜になってしまえばきっと。
ดูแบบว่า เอ้ยแต่แบบไม่รังเกียจดิเห็นไหมล่ะ
สิวขึ้นอ่ะ
ไม่มีค่ะ
จริง
ได้ชี้ได้เลยเอาปากกามาวงปากกามาวง
นี่ไง ก่อนปากกาวงถ่ายรูปให้ดูเลย
เอ้าทุกคนสิวขึ้นได้ค่ะสิวขึ้นเรื่องธรรมชาติมากอยากให้ทุกคนมั่นใจ
ไม่พูดให้ฟังเถอะว่าสิวขึ้นกินตอนไหนมา
อูไม่เห็นเลยจะบอกว่าสิวขึ้นรอยแตกแล้วที่มันเรื่องธรรมชาติมากมันแต่ว่าหลักความเนียนล่ะความเนียนล่ะ
ก็ให้
ก็ต้องให้นะก็นั่นแหละทุกคนก็วันนี้จะเริ่มกินอาหารเสริมนะฮะตอนนี้ฟุกมีอะไรอยู่บ้างวะเดี๋ยวดูก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นในฝั่งของสกินแคร์ของฟุกต่างๆคอนโดสกินแคร์นั่นนี่นู่นอาหารเสริมอยู่ข้างล่างนี้นะฮะแต่ว่ายาคุมอะไรอยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมาวันนี้มางั้นวันนี้เราเริ่มเลย night routine ของฟุกนะคะอันดับแรกหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะก็วันนี้จะกินเป็น glory นะคะนี่เป็นตัวสีส้มมะเขือเทศนะคะ1เม็ดเท่ากับมะเขือเทศผลเล็ก34ผลแล้วก็นี่อาหารผิวสีชมพูนะคะอย่างละ2เม็ดนะคะทุกคนแล้วก็จะหมดแล้วด้วยนะคะเอาจริงก็กินตามเพราะว่าคือเราอะรีวิวให้แนทไปไงไอดีจินจกตาใช่ป่ะเราก็แบบกลับมากินเองแบบลง story ว่าเดี๋ยวฟุกจะลองกินดูแล้วกินแบบเดือนนึงเว้นเดือนบ้าง2เดือนเว้นเดือนบ้างอะไรเงี้ย
พูดอะไรพูดไม่เป็น
ชมพูไปแล้วเดี๋ยวค่อยส้มเล่าต่อว่าแบบว่าอันนี้มันคืออาหารผิวบอกว่ามันเป็นไดเปปไทด์โมเลกุลเล็กสุดในโลกจะบอกว่ามันเป็นอาหารผิวที่แบบร่างกายเราผลิตอยู่แล้วแต่เนี้ยไปเติมในสิ่งที่เราอายุเยอะขึ้นก็จะแบบเรามันก็จะขาดหายไปนะก็คือไปเติมเต็มตรงนั้นไม่มีตกค้างและโมเลกุลมันเล็กที่สุดเท่ากับเซลล์ผิวของเราเลยแล้วก็ดีที่สุดในโลกด้วยเป็นสูตรที่ดีที่สุดเขาใส่ใน glory แล้วตอนนี้หลักๆก็คืออะไรผิวจะมีความแบบความฉ่ำความ glow ใครกินอย่างต่อเนื่องตลอดก็จะมีความใสขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์ของเขาแบบเป็นผลลัพธ์ที่แบบต่อเนื่องของเขาแต่ว่าฟุกกินเดือนเว้นเดือน2เดือนเว้นเดือนบ้างอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าเน้นความผิวละเอียดจากภายในเลยแบบว่าให้มันแบบฉ่ำมัน glow อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวสีส้มก็ช่วยเรื่องสิวด้วยนะคะแล้วกินอย่างละ2เม็ดก่อนนอนนะคะ <coughs> พอ
ตอนนี้กินยาแก้ไอก่อนไหม เพื่อนเรากินเยอะนะแบบเนี้ย
คนกินเยอะมากเพราะว่าฟุกก็มาจากแนทเพราะว่าไม่ใช่มาจากแนทสิเราทำคลิปรีวิวให้แนทไงก็เลยเอามากินบ้างอะไรเงี้ยต่อไปเราไปเข้าหมวดของสกินแคร์กันน้ำมัน <coughs> ไปเข้าหมวดของสกินแคร์กันเถอะตัวแรกที่ฟุกลงทุกคืนนะฮะ <coughs> จะเป็นเซรั่มของวิชชี่นะคะตัวนี้นะฮะ Mineral 89นะคะ booster เนี่ยตัวนี้แหละซื้อที่วสันต์นะคะทุกคนลงไปเลย 2-3 ปั๊มนะฮะ ลูกคู่ดิแบบว่าฟุกลงเป็นตัวแรกนะคะแล้วบอกใช่เราเห็นเธอลงบ่อยอะไรเงี้ยแบบเป็นลูกคู่ feel ลูกคู่อะ เนี่ยฟุกก็จะลงตัวนี้เป็นตัวแรกทุกคืนก่อนนอนนะคะ
จริงเธอลองบ่อยมากตอนเนี้ย
เห็นไหมนะเหมือนก๊อปว่าต่อไปนะคะก็จะเป็น Estee Lauder Night Repair อ่ะตัวเมื่อกี้ช่วยอะไรก็คือมันเป็นเซรั่มน้ำแร่เป็นแบบ pre เซรั่มลงตัวแรกก็นั่นแหละช่วยเรื่องผิวแข็งแรงรูขุมขนกระชับแล้วก็คือส่วนใหญ่สกินแคร์ฟุกจะเป็นเรื่องผิวแข็งแรง
อืม
แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องขาวใสเดี๋ยวเน้นเรื่องผิวแข็งแรงอย่างเดียวกระชับรูขุมขนอะไรพวกนี้แล้วก็นี่ Estee Lauder Night Repair ตัวตำนานนะแต่นี้เป็นสูตรใหม่ที่ทาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะว่ามันบางเบาขึ้นนะคะแล้วก็เป็นสูตรที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะนี่
ตอนนี้น่าจะทุกคืนจริง
เห็นไหมล่ะขอบคุณนะแต่อย่าลงติดกันนะหมายถึงว่าให้มันซึมก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะวนแบบนี้เธอเอาดิวนทุกคืน
วนแบบนี้ทุกคืน
โอ้ยทุกคนคะอย่าลืมนะคะติดต่อใครที่แบบรับตัดผมที่บ้านนะคะเชิญหน่อยโฟกัสจะทำแบบว่าอย่างเงี้ยให้มันตึงนะคะมันก็ทำให้หน้าเรายกขึ้น
ทำอย่างนี้ตึงทุกคืน
เนี่ยเห็นป่ะมันซึมไวมาก
ซึ่งมาอย่างนี้ทุกคืน
ตัวต่อไปฟุกลงประมาณ
แล้วก็ทุกคนทุกคืน
ทุกคืนทุกวันตัวที่3ฟุกใช้เป็นตัวนี้ค่ะเป็นซิเซโดอัลติมูนตัวนี้ฟุกก็ใช้ทุกคืนเนาะเธอเนาะ หมดแล้วนี่ได้แค่2ปั๊มนะ2หยดใช้ดีมากช่วยเรื่องผิวแข็งแรงปรับสมดุลผิวให้ผิวเราแบบมีความเย็นมีความแบบ <coughs> เนาะนึกออกปะ นี่เราก็จะวนแบบนี้เธอเอาดิลูกคู่มายัง
อย่าบ่อยมาก
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ฟุกไม่ค่อยได้ลงมอยเจอไรเซอร์เลยเพราะว่าเหมือนช่วงนี้หน้าก็แบบเป็นหน้าผสมอะหน้าฟุกเป็นผิวผสมอยู่แล้วก็จะลงแค่ประมาณเนี้ย <coughs> แล้วก็เดี๋ยวมาร์กปาก อันนี้เป็น night routine จริงๆนะใช้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้ของ Laneige นะคะเป็น lip sleeping mask ก็ผลัดเซลล์ผิวปากเวลาลงวิเทคนิคของการลง sleeping mask คือลงฉ่ำๆหนักๆนะคะ ตอนนี้ครีมทาผิวที่ใช้บ่อยๆจะเป็นของตัวนี้ค่ะ CeraVe อาจจะเกลี่ยยากหน่อยแต่บอกเลยว่านอนห้องแอร์คือฉ่ำมากๆนะคะอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับเด็กใช้ได้เหมาะสำหรับผิวแห้งมากๆนะคะเกลี่ยยากหน่อยแต่คือบอกเลยว่าผิวคือแบบฉ่ำเลยแล้วก็บางวันถ้าวันไหนสระผม oil ตัวนี้บำรุงผมตอนนี้ไม่ได้สระไปแล้วเมื่อวานนะคะของ L'Oreal ตัวนี้จะเน้นเรื่องแบบว่าพวกผมแตกปลายอะไรผมแห้งมากๆฟุกเอาสูตรนี้มาไปไม่กลัวแล้วชวนเธอมาแค่นี้เดี๋ยวขึ้นไปกวนเธอตอนเล่นเกมนิดหน่อย
君の虜になってしまえばきっと。
จุบปลอมไม่ได้จุบจริงเพราะมันไม่ให้จุบเธอจับความนุ่มของหน้าเราหน่อยเธอพูดที่ผิวลื่นมา1 2 3
ผิวลื่นมาก
ผิวละเอียดมาก1 2 3
ผิวละเอียดมาก
แล้วก็ผิวเด้งมาก1 2 3
ผิวเด้งมาก
A few moments later.
ทุกคนค่ะวันนี้เราก็มากินข้าวนะคะ ทุกคนใครว่าผมยาวมันหล่อบ้างคะมันสวยดีดูเป็นเด็กช่างแบบเทคนิคเทคโนปัญจะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันโตมากอะไรออกไปดิมันดูโตมากพุ่งตรงแสกกลางก็เบี้ยวอีควายทุกคนคะและนี่นะคะชั้นแมงมุมของฟลุ๊คนะคะนี่อันนี้เป็นมดนะคะเลี้ยงมดเราจะมาให้อาหารน้องกันนะคะ ทุกคนค่ะก็ประมาณนี้ค่ะจริงๆทุกคืนตอนนี้มีเหลือแค่นี้เลยที่ทำทุกคืนก่อนนอนนะฮะแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรแล้วเพราะมันไม่มีกิจกรรมอะไรทำแล้วอะแล้วก็จะมาโอ้ น้องเยียค่ะ น้องเยียค่ะโอ้ยจุบวันจุบวันจุบนี่จุบจุบอยู่ไหนจุบนี่อ้าวดมอะไรวะจุบยังจุบ จุบ จุบเออช่วยด้วยค่ะอุ้ยหมาจะปั้มช่วยด้วยค่ะเยี่ย bye bye ก่อนเร็วบอกว่าทุกคนว่า bye bye ก่อนค่ะไม่ทำอะไรอะทำอะไรวะ หัวเหม็นเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ตามมาถึงวันนี้ค่ะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไงของว่ากระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะให้คุณนะคะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบายเพลียมากค่ะทุกคน ทุกคนคะน้องกินแล้วค่ะแต่ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ขึ้นมาดูน้องเอาไปกินแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมหนอนคาปากอยู่เลย ไม่รู้มีคนเห็นไหมอ่ะ นี่ หนอนยังคาปากอยู่เลยค่ะทุกคน